อุ้ยสวัสดีครับผมปุ้ยเจบี้ครับผม
สวัสดีค่ะ แม่ม่านพาหิวค่ะ หรือไส้เจบีค่ะ
เออใช่เจบี้
มา
มื่อเหนียวเฮ้ยลูกสาว ไปละ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอันค่ะเราวันนี้เราจะมากินอาหารญี่ปุ่นกับอาหารแกงบ้านเฮาคือเห็ด
โอ้ ขอ
ปอ
เห็ดเพาะ
เห็ดปอ
เพาะ
เก่ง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 บอกพี่ของน้องโอ้มื่อนี้พี่น้อง
วันนี้มีเอียงไข่เอียงเต็มเลย
วิใครเห็ด
เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
เพาะ
พอดีว่ามือเช้านี่
พี่น้องงานนี้เห็ดเพาะ
ไปเมืองงาน ไปพ่อ เบรกลากล้อเลยพี่น้อง
นี่คืออาหารญี่ปุ่นนะคะ
ไม่ได้เก็บบ่
อืมซื้อ
นี่คืออาหารญี่ปุ่นที่มาแสนนาน
เขาห่อน
อุ้ยเข่ากันใหม่ๆเอาแกะได้ปะพี่บอกแกะให้มา
นานแค่อยากกินมันอร่อยอร่อยพี่น้องค่ะ
กินหยังแน่นี่จิ้มหยังแน่นี่
เห็นไหมละ
ๆสุยาง
สุยาง
อร่อยมากลอง
มันต้องเปิดออกคน
ฉีก
อร่อยมาก
ฟานจะปิดให้ลูก
อะไร
รอแต่
สิงายนี่เข้าดิเข้านี่
เออ อ่ะ
เปิด
ไม่พอ เว้ย
ด้วยความ
ความแล้ว
เออ
อืม
บะหมี่
แซ่บคือเขา
ไม่ได้กินง่ายหรอกพี่น้องเลย มามามาแกงเห็ดเพาะเขากับเขาห่อนๆมานี้น้ำเหนียวตุยๆ
ปาด เหนียวนอน
หอมผักติ๋วพี่น้อง
ใส่หอนผักติ้ว สิม
ได้ผักติ๋วมากวันนี้
ว้าว แซ่บ อันนี้ผมเป็นเพราะหนังเนี่ย
คนญี่ปุ่น
แกโกโก้เลยบอก
อืม
คนญี่ปุ่นเราก็ต้องกินอาหารญี่ปุ่นนะคะแต่เราคือคนประเทศไทยแต่วันนี้เราจะมากิน
คนญี่ปุ่นหยางดังขึ้นแบบว่ะ
แบบแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มามามา อืม จากปอเอ้ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือเนื้อปลาอย่าง
เว้ย พ่อฝ่าย
หัวไฟ แต่หนังมันจะเหนียว
อืม เนี่ยสองตัวละ น่าสิพ่นกันเนาะ ทั้งฝ่ายทั้งหลัง อืม อย่าเอาน้ำแม่นี่ลูก
เอาส่วนตามกินมาเลยลูก
อืมเอาน้ำแม่นี่
ก็กินบ่ว่าไทยเอ็มบีพี่น้อง มื่อนี้ไม่ได้หรอก
จับปะ
อืมเอาว่างครับ
โอ้ยัง โอ้ยัง
โอ้ยัง เอา
กินบ่เป็น มันกินบ่เป็น ก็คือเห็ดปวก เห็ดปวกมันกินได้อยู่เห็ดโคน เขาห่อนเนี่ย
เก่าห้อนพี่น้อง ลูกโดดไปใส่บ่ทั้งไอ้เท่า
บัว บัว
อาดจะได้ครับ
บ่ได้ไปเก็บ โอ้ยคนไปเก็บให้เลยบ่ได้ไปเก็บบ่ได้เข้าป่ามื้อนี้ เปรี้ยวรส
ไม่อยากจะเชื่อไม่อยาก
มักสดน้ำนะพี่น้อง นัวนัวนัว มันหอมอยู่นี่เนาะ
คันได้ไปเอาม่วงคักก็นี่ จัง
กินหอมแต่ไม่แซ่บเลย
นี่พี่น้องปักติว
ถูกใจเลย
อืม เอาไว้ยังล่ะ
นี่คือ อะไร อะไรแม่
มายองเนส
ไม่ยังมี
อืม
ไม่ยัง
คนญี่ปุ่นนี่ยังบ่ฮู้จัก
ยองเดสต้องกินกับของอาหารที่เป็น ก็อดซิลล่านะคะ ต้องเอาราดใส่ก็อดซิลล่านะคะแล้วก็กิน
แบบพี่น้อง
อร่อ
มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ย ขนมปักกะแลต
อืม
ขับรถไปหรอขนมปักกะเลตจริงอ่ะจริงอ่ะจริง
ในยองอัดเอาแล้วครับ
ยืดจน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 
มันไม่ทายเก็บไอ้ทายไอ้เสีย อีกคือเก่าสามมือสอน ทำอย่างนี้แม่จะสอน นี่ ปลาสบะนะครับ
มันปลา
ก็วางนี่แล้วพี่ก็จิ้มเลย กินได้ไหม น้ำไม่จ่ายอ่ะ
จะได้ครับมื้อนี้ ลูกโดดลูกโดดบ่ได้เข้าคลิปน้ำหมู่ ว่าจันลูกโดดบัด
ลูกโดดไปแล้ว
โดดใต้เบเบิร์ดแล้ว
ไปไหน โดดไปไหน
มันโดดหนี
โดด
มันโดดหนีเบิด
<laughs>
มันโดดหนีกระตั้งกระตั้งกระตั้งไปไหนก็ มายองเนสต้องกินกับ
อืม
อาหารญี่ปุ่น อย่างเช่นขนมปังนี่ก็ไส้กรอกฮอทดอ
ถ้ามันได้เห็ดไป มักแกงเห็ดปวก
ก
คุณอยาก
มา
ระวัง
กินแกง
เห็ดปวกวะ
อะไรอ่ะ
เห็ดเผาะบ่
อืมมื้อนี้มื้อนี้อยากเห็ดปวก เดี๋ยว คลิปหน้า
ยังยังยัง
บ่เดี๋ยวพาน้ำหมาเห็ดปวกมันอยู่ใกล้มันไหนที่พาน้ำหมา
กินเห็ด กินเห็ดดูโพดยานพี่น้องเบื่อ ชอบนะ
ขึ้นแน่
กัดแตกโปะๆพี่น้องเอ้ย
อืม ที่แรกผมบ่เคยกินเลยเห็ดปวก
กินไปกินมาแซ่บ
ไปศรีสะเกษไปบ้านแม่เฒ่าสวด เสียบ
มันเอามาแกล้งแต่อีหลอก
อืม มันหนังจังก็อีรอก
มันกินแต่ปลาเป็น
มีทั้งฝ่ายทั้งหลังเลย
อืม เยี่ยมรอบประจันร้องสุดยอดมากค่ะ
นัวพี่น้องตำใส่ข้าวเบื่อแล้วเงี้ยมันก็สิออกน้ำข้นๆอืมบางครั้งเขาแกงใส่ข้าวเบื่อมันแซ่บเนาะ
อืม แซ่บ
อืม เพราะน้ำมันสิออกข้นๆเนาะพี่น้องเจ้าแกงบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อ แกงหน่อไม้ยังใส่ข้าวเบื่อ
อันดา
เดี๋ยวสิไปหา
สาวญี่ปุ่นมากินผักน้ำมาสาวญี่ปุ่นน่ะ
เดี๋ยวสิไปหาแต่งหน้านำเพิ่นเด้อ แม่กินมะเขือเทศได้บ่นี่
กินแบบกินแบบเป็น
มะเขือเทศพระราชินีที่หนูมักนี่
อืมให้แม่กินเลยเสียบำรุงน้อง
อะ
น้องหนูในท้องให้แม่
น้ำจิ้มกับ ยังก่อน
ไม่ยองเน็ต
แมน
บอ
มามาแม่จะกินเอง กินมา อื
อืม
ม ครับ อืมแซ่บเลย เอากินกิน
เอาแม่หันแห
ไม่แม่
คนญี่ปุ่นกินอาหารญี่ปุ่น
สิเป็นคนญี่ปุ่นแต่เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเด้อพี่น้อง
หนาวมันคนตื่นแล้วเลย หนามันคนกำลังตื่นเลยแม่หนูจะกินเฉยๆหนูกินข้าวไม่เป็นโอ้ยอ้วน
อ้าว โอ้ยจะกินข้าวซูชิมันก็ข้าวซูชิมันแม่นบ่
ผู้ใดอยู่ใกล้มาเด้อพี่น้องเอ้ย ตายเสมอแล้วก็จุ่มลมสิบเก้าครับ
เพราะว่าช่วงนี้ถามว่าอยากให้เขาบ่กับ มันก็บ่อยากให้ไผเข้ามาปานใดย้านโควิดแล้ว
เออ ค่าโควิดจังหน่อย เป็นระยะห่างกันจะก่อนพี่น้อง
ตั้งแต่ ตั้งแต่แบบว่าอิหยังอะ อิหยังก็ เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อืม บ่ลดไหม
ย้านย้าน
ยังค่อยวิด
โควิด
ค่อยวิด
เอ้าสิไปวิดหาไผว่ะกล้วย
ค่อยวิด
กล้วยวิดหรือกล้วยวิด
ค่อยวิด
อืม
แม่หนูเคยเห็นคนติดกล้วยวิด
เอาอยู่ใส่
รูปประเทศเนาะ
ปาด ยำจักหน่อยคือแตกคักแน่แท้ ปัวปัวปัวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
หนูก็ได้ยินปัว
แซ่บพี่น้อง
อืมอยากให้ได้ยินเสียงนำเด้
ในปากแม่
ผมเริ่มติดอกติดใจในรสชาติของเห็ดเผาะแล้ว แต่ก่อน ผมกินในแต่เห็ดร่วม เห็ดข้าวแป้งข้าวหมากนี่เห็ดข้าวไข่เนาะ สามหน่วย
คนดวงดีไปเจอขี่คน
คนดวงดี
ไปกี่กระบอกเห็ด
ไปขี่กับพ่อเฮ็ด
คนดวง บดี
ไปเก็บเห็ด
กระเจ้าตะขี้เหมือนพ่อเนาะ
แม่นบ่ เฮ้ยบ่เขา
บ่ละ
อืม
<coughs> แล้วหามีสากแลนที่แลนมาท่านหมู่ที่เขาหลายๆ
เพิ่นทาเขาคลิปอยู่พี่น้องเพิ่นทาเขา
ใช่งั้น
ไทย เอ็ม บี
แม่หั่นสเต็กให้หน่อย
อืมให้พ่อฝ่าย
อืมหนูได้ยินเสียงกึกเลย
ให้พ่อฝ่ายมาถึงปั๊บหน่อย แกให้พ่อน้ำ
อ้าว นี่แม่
เอาโซ่โซ่พี่น้องจะครับ
มาโซบๆหน่อย
คนญี่ปุ่นนี่ยังมาดังแม่พ่นดังแม่เขาเรียกว่าคนญี่ปุ่นบ่ ฮามาซากุเตะ
เอามาสักดู
เซมากุระเตะเลยเด้
อ้าววัน
เอาวะกะ
ทู
ไป
ไป
เอาวะละ อืม
โง่
สิฟินแน่
อ้าว อันยังไงโย
อันยองฮาเซโย
จากพี่เราไปก่อนสวัสดีครับ